Dunu Falcon Pro เป็นหูฟังน้องเล็กสุดในรุ่น ECLIPSE เทคโนโลยีเฉพาะตัวของแบรนด์ Dunu ซึ่งหูฟังตัวแรกที่ใช้เทคโนโลยีนี้นั้นเป็นเจ้าตัว Dunu LUNA หูฟัง high-end ระดับเรือธงที่เป็นที่รู้จักกันดี แต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูง Dunu จึงผลิต Dunu Falcon Pro เป็นหูฟังเทคโนโลยี ECLIPSE ที่ราคาไม่แพง อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อให้นักเล่นหูฟังได้สัมผัสกับเทคโนโลยี ECLIPSE ในราคาที่จับต้องได้ Dunu Falcon Pro มีไดรเวอร์ Diaphragm ขนาด 10 มิลลิเมตรโดมแบบใหม่ aDLC คุณภาพสูง มาพร้อมแม่เหล็กที่ทรงพลัง Neodymium ความหนาแน่น 1.6 เทสลา ด้วยไดรเวอร์ที่ทรงพลัง ทำให้ Falcon Pro ให้เสียงที่มีประสิทธิภาพ และเสียง surround อย่างอิสระ ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ 5 เฮิรตซ์ถึง 40 กิโลเฮิรตซ์ มีค่า Sensitivity อยู่ที่ 112 เดซิเบล มีค่า Impedance อยู่ที่ 26 โอห์ม ขับกับมือถือก็สามารถขับได้ แต่แนะนำให้ใช้งานคู่กับหางหนู หรือเครื่องเล่นเพลงคุณภาพดี เพื่อให้ได้เสียงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่ง Dunu Falcon Pro ได้รับการรองรับมาตรฐาน Hi-Res Audio Body ทำจาก Stainless Steel 316 โดยตัว Housing มีการขัดให้เงางามราวกับกระจก มุมเอียงมีการพ่นทรายและเคลือบทับ พร้อมกับพิมพ์ลายโลโก้ Dunu ดูทันสมัยหรูหรา อีกทั้งยังผ่านกระบวนการ CNC ขั้นสูง อย่างพิถีพิถัน และผ่านกระบวนการ Anodize เพื่อให้ body ที่แข็งแรง ทนทานต่อการกัดกร่อน ยืดอายุของตัว body ให้ใช้งานได้นาน ทำให้ body มีความสม่ำเสมอ ส่งผลให้คุณภาพเสียงดี และภายในมีการออกแบบแบบ Dual Chamber เทคโนโลยีที่ช่วยลดการสะท้อนของเสียง มาพร้อมช่องระบายแรงดันอากาศแบบหลายช่องทาง ทำให้ใส่ได้นานไม่ล้าหู Dunu Falcon Pro ให้คุณสามารถปรับแต่งเสียงได้ตามที่ต้องการ โดยสามารถถอดเปลี่ยนท่อ nozzle ได้ 3 ขนาด ซึ่งท่อทั้ง 3 ขนาดมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์คือ 1. Transparency ให้เสียงที่โปร่งใส ช่วยให้รายละเอียดดีขึ้น 2. Reference เป็นท่อที่ให้เสียงที่มีความสมดุลที่สุด และ 3. Atmospheric Immersion เพิ่มรายละเอียดเสียงโดยดึงเบสและเสียงกลางต่ำออกมา สายหูฟังของ Dunu Falcon Pro เป็นสายทองแดงชุบเงิน 6 NOCC แบบ Litz มีความยาว 1.2 เมตร สีเงินเข้ากับตัวหูฟังอย่างสวยงาม ไม่ขึ้นเขียวเมื่อใช้ไปนานๆ อีกทั้ง Dunu ยังใส่ใจรายละเอียด โดยใช้เทคโนโลยี Q-Lock Lite หรือ Quick Switch Modular แบบใหม่ เพื่อความแข็งแรงของหัวปลั๊กและยังคงรักษาความสะดวกสบายที่ดีที่สุด โดยหัวปลั๊กของ Dunu Falcon Pro สามารถถอดเปลี่ยนได้ 3 ขนาดคือ 3.5 มิลลิเมตร TRS Single End 2.5 มิลลิเมตร TRRS Balance และ 4 มิลลิเมตร TRRRS Balance เพื่อให้คุณได้ใช้งาน Falcon Pro ได้กับหลากหลายเครื่องเล่นเพลง และดื่มด่ำไปกับบรรยากาศดีๆ ที่ Dunu Falcon Pro มอบให้ โดย Dunu Falcon Pro สำหรับท่านที่ Pre-order มีกำหนดเข้าไทยปลายเดือนตุลาคมนี้